สวัสดีครับพบกับ ทีเด็ด VIP อีกแล้วนะครับ วันนี้มีบทวิเคราะห์ฟุตบอลในลีกลาลีกาสเปนนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเซลตาบีโกทีมอันดับ สิบหก ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านพบกับการ์ดิสทีมอันดับ ห้า ของตาราง ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณ สโบเบต วี แปด นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มากันที่บทวิเคราะห์นะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ทางเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ นัดที่แล้วนะครับในลีก ไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับ แล้วก็ชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนนะครับ รวมของเก่า ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับที่ สิบหก ของตาราง และฟอร์มก็กำลังดีนะครับ ชนะมา สอง นัดติด มาดูในสภาพของความพร้อมนักเตะนะครับ ก็จะขาดอยู่ สอง คนนะครับ เซอร์คิโอ อัลบาเรส และเอมเรมอร์ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ มาในด้านของทีมเยือนการ์ดิสนะครับ ช่วงนี้ถือว่ากระสุนด้านไปนิดนึงนะครับ สาม นัดติดยังไม่ชนะใครเลย แต่ว่านัดที่แล้วนะครับ ก็ปลดล็อกได้นะครับ ไปเฉือนเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้มี สิบแปด คะแนนนะครับ จากการลงสนาม สิบสอง นัดอยู่อันดับ ห้า ของตาราง ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในส่วนของขุมกำลังนะครับ ก็จะขาดอยู่ สอง ตัวนะครับ ซาบี้ ซานเชส และมาโกส เมาโรนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ นอกนั้นสามารถลงสนามได้หมดเลย มาที่บทวิเคราะห์นะครับ ทั้ง สอง ทีมถ้าเทียบกันแล้ว เซลตาบีโก้นะครับ ตัวนักเตะนั้นดีกว่าทางการ์ดิสแน่นอนนะครับ และนัดนี้ก็เล่นในบ้านด้วย คาดว่าน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น ส่วนเซลตาบีโก้นะครับ ฟอร์มก็สามารถทำได้ดีนะครับ ในนัดหลังๆ มีแนวรุกที่อันตรายนะครับ แต่ว่าทางการ์ดิสนะครับ ก็ใช่ย่อยนะครับ เพราะว่ามีเกมสวนกลับที่อันตรายเหมือนกัน เพราะว่านัดที่แล้วก็เพิ่งสอยบาร์เซโลนาไปทำให้รูปเกมต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะตั้งรับและโต้กลับ แต่ว่าจากการดูภาพรวมแล้วนะครับ คาดว่าการ์ดิสที่ชนะบาร์เซโลนามาอะไรอย่างนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีดวงช่วยพอสมควรนะครับ นัดนี้เจอเซลตาบีโก้คาดว่าน่าจะเสร็จเจ้าบ้านแน่นอน ส่วนสกอร์นะครับ คาดว่าเซลตาบีโก้น่าจะยิงเฉือนเอาชนะไปได้ลูกหนึ่งนะครับ น่าจะสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ